สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮอดงานแล้ว สถานที่เฮาอาจจะแบบว่าคับแคบ ไม่กว้างขวางนะครับ พอดีว่าหาที่พักแถวๆ งานก็เลยว่า พี้ล่ะไป เฮาเข้าไปงานก่อน เฮาไปถ่ายอันอยู่งานก่อน เพราะเฮาสิได้คลิปละ 100,000 วิว เพราะบ่ทันมีคนมาฮอดงานซั่นเด้ แม่นบ่บุล่ะ มันมีคนมาแล้วบ่จัก ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงงานแล้ว แต่ว่าสถานที่ พี่น้องนี่ เอ้า ฮ้านก็สิบ่ตั้งนี่ติ ก็สิหันหน้ามาพี้ <coughs> เดิ่นก็สิไปนี่ ตึ๊ดๆๆ แคบคัก ป่าอ้อย แต่ว่า โอเค นี่ I love อยู่นะ เจอรถ อะไรนะครับ สถานที่เหรอครับ ก็แคบกว่าที่เคยเล่นมานะครับ แคบมาก แล้วก็หลังเวทีก็มีบ่ออีก เต็นท์ก็น่าจะไม่พอแล้ว ถือว่าแคบอยู่ครับ
แคบ ที่แรกจะเล่นนู่นมันแฉะไง นาไง นาฝั่งนู้นเห็นปะ
นา
นา
แต่เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวอย่างนี้เหรอ
เกี่ยวไปแล้ว เขาไว้ รถใหญ่มันลงไม่ได้ พื้นมันชุ่มไง
อ๋อ ถ้ามันชุ่มน่าจะลงไม่ได้แน่นอน อู้ เวทีก็จะไม่อยู่นี่เหรอ
ไม่เป็นไรแล้ว คนคงไม่เยอะแล้วมั้ง เยอะไหม
ก็จะเหลือแค่นี้ อันนี้คืองานเก็บบัตรเหรอครับ งานเก็บบัตรเหรอ อ๋อ อุ๊ย คนน่าจะเยอะหรือเปล่า เพราะปกติไปเล่นมาก็คนเต็มตลอดนะครับ
ว่าคนไกลๆ จะมากัน
อาจจะก็เป็นได้ อันนี้มันอยู่ไกลเหรอครับ หรือว่ายังไง อยู่นอกเมืองเหรอ
อันนี้คนไทยอย่างนั้น ไม่ใช่อีสานนะ
อ๋อ เขาฟังหมอลำไม่เป็นเหรอ <laughs> แล้วพี่ฟังหมอลำเป็นไหม
ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
<laughs> พี่น้อง เฮาสิเว้าภาษาหยังมื้อแลงนี่ เราจะรำไทยนะครับ เย็นนี้เราจะรำไทย ยืนยันแล้ว
โอ้ถ้าเล่นที่พื้นนู้นสวยจัดแต่ทำไมฝนไม่ตกออกพื้นนาน่ะนั่งนา
ตรงไหน
พื้น
เนี่ย
เมื่อวานฝนตกเหรอครับ
นา
มันตกมา
ไม่พี่แกบอกว่า
วันไง
ตอนแรกเขาจะเอาไว้ลงนา
อันนี้ก็จอดรถแกที่ก็จอดรถ
แต่ว่ามันกว้างกว่าแล้วตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ
3 ไร่อะหนู3 ไร่อะ
แต่มันดันมัน
ขยับไปอีกใช่ไหม
พื้นมันชุ่มเพราะอย่างมันติดลม
เนี่ยเห็นแต่ฝั่งโบสถ์เลยฝั่งโบสถ์ตรงลาดยาเขียวแต่รถหนักลงไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็
อ๋อชอบเขียน ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้
จับ นี่เพิ่งเอาลูกลังมาลงเมื่อคืนเนี่ย
อันนี้แต่ก่อนมันแต่ก่อนเป็นหนองน้ำหรือเปล่าเนี่ยยาย
อะ
แต่มันเป็นหนองน้ำไหม
ไม่ได้ไปในพื้นนาเนี่ยแต่ก็ถมไว้นานแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อ
ลูกลังหินบดหินคุกอะไรเต็มข้างล่าง
โอเคแล้วฟังจากสำเนียงแล้วคือไทยไปเลยนะ <laughs> ไทยแบบไทยเลยนะ
ใช่ ไทยนะพี่ก็น่าจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะ เราก็น่าจะได้ลำไทยนะ
วัดในตอนเย็นนะ แต่น่าจะเยอะอยู่หรอกเพราะ
อ่า ทางนู้นก็พูดไทยแล้วนะ แต่พี่ฟังอีสานรู้เรื่องไหมครับ
ไม่รู้ไง
ไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าบางคำไหมฟังออกไหม
บางคำฟังออก ตามสไตล์
เคยมีหมอลำมาไหมอยู่เนี่ย
ไม่มีส่วนมากเลยนี่มีพวกวงดนตรีดัง
ลิเกไหมครับ
อ๋อมีแต่
ลิเกพรเทพอะไร
วงดนตรีพวกนักร้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
แอนอรดีมาไหมแอนอรดีรู้จักไหม
แอนอดีมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นเนี่ยวัดทองเลื่อนเนี่ย
อ๋อ โอเคแต่โซนนี้มีอยู่
คนเยอะไหม
งานฝั่งอะ อดีจะมา
งานฝังมาฝังอีแอนเหรอ
วัดทอง
<laughs> งานฝังแอนลาดี
ฝังลูกนิมิตแอนมาฝังลูกนิมิต
เนี่ยวัดทองเลื่อน เอ้ยวัดพงทองวันที่เท่าไหร่
เอาพี่น้องตอนนี้
บอกกบอะไรเลย
เรากำลังออกจากงานแล้วนะครับ ไผสิเว้ากบได้พยายามเว้าจนว่ากันอันเพลงมันก็ดังแฮงเนาะแต่ไม่รู้ว่าแน่ใจว่าเพลงจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ว่าน่าสิรอด
บ่เป็นหยังพี่น้องครับมีลิขสิทธิ์พี่น้องก็ เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะ
นี่ก็ได้ลง
อันนี้เนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปที่พักนะครับเนื่องจากว่าเราเข้ามาดูงานแล้วโอ้ยคุณดี อันนี้คือห้องน้ำหรือเปล่าอันนี้คือห้องน้ำน้ำบะอือเนี่ยฟักทองเนี่ย
อ๋อรู้แล้วถ้าจริงๆอ่ะจะให้วัดจ้างเขาน่าจะไม่จ้างหรอกเพราะว่าโซนเนี้ยเขาไม่ดูหมอลำ
ฟักทองนี่คือห้องน้ำนะ ว่า
บัดนี้มันมีความโชคดีอย่างหนึ่งคือ YouTube อุ๋งอิ๋งทำให้ คนต่างประเทศรู้จักแล้ววันเนี้ย
อ่า
แฟนคลับ อยู่สวิตเพิ่นจ้างมา
อืม
นะเพราะว่าเขารู้จักอุ๋งอิ๋ง เขาก็เลยได้มีโอกาสมาสำนันล่ะ
แมน
เออ นี่เพื่อนกสิซอยกันนี่แหละสร้างโบสถ์นี่โบสถ์นี่เป็นเรือสุพรรณหงส์นะเนี่ย
ใช่
อยู่บนเรือสุพรรณหงส์แต่ว่าหมาเนี่ยก็คือบ่หงส์มันเถอะ
นี่ไงตอนแรกผมว่าจะเอาลงตรงนี้แต่ว่าอุ้ยไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้
นี่ ว่าไทยเกตไว้อย่างดีได้นี่ มึงเพิ่นว่าเตรียมเกตไว้อย่างดีแต่ว่า
บ่ได้
บ่ได้แน่นอนพี่น้องมันเละ
เอาเว้าซื่อแม่นฝนบ่ตกก็ลงบ่ได้
แม่น เพราะดินมันยังไม่แห้ง
ดินทางเนี่ยเป็นดินแบบซุ่มตลอดเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ด
หน้าเบิดเห็นหน้าเบิดปี
นาเบิดปี เขาเจ้าบ่มีฤดูเฮ็ดนาเขาเจ้าเฮ็ดนาเบิดปี
อุ้ยบรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง
แล้วเสร็จนี่เขาจะไปเฮ็ดใหม่แล้วเสร็จนี่เขาจะไปเฮ็ดใหม่ แต่เขาเรางามงามเนี่ยเฮาบ่ล่ม
งามเด้เออนี่เขางามสุไฮเลยเบิ่งเนี่ย
อือ ที่จริงเขาเอิ้นเขาเกี่ยวง่ายนี่ท้องสิ สาวเอาสาวเอา
เขาเจ้าดำเอาหรือเปล่าเขาเจ้าใส่รถดำไหม
ไม่ได้ดำจ้า
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เห็นมันเนี่ยมันออกเป็นช่วงเป็นช่วงเลยเนี่ย
เหรอ ใช้รถดำเหรอ
น่าจะเป็นรถดำ
โอ้ใช้รถคันสีดำ
แมนจ้าพี่ใส่รถคันสีดำเพื่อพี่กัดเมีย
เอาแม่งเอ้ย
แต่ว่ากระตรงแยกไปนี่ล่ะตรงไปเลยตรงไปเลย
เลยแยกไปใช่ไหม
โดย ออกจากงานแล้วเอ้า พี่น้องมือแรกมาพอกันละเฮีย เรามา
ลุ้นกัน
ลุ้นด้วยกันว่า เฮาสิได้คนบ่ เดี๋ยวเฮาก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเพิ่นจ้างเฮามาแล้วล่ะว่า
เออเขางานเจ้าภาพอยู่แล้วเขาบ่ซีเรียส
เฮาจะผ่านอยู่แล้วแต่ว่าเฮาเล่นสอดแจ้งนะพี่นะ
เอาไง แม่นเพิ่นสิมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งแล้วก็กลับเฮาก็เล่นสอดแจ้งคือเก่า
แม่น
แต่ว่าก็สิมีทีม หัวโปก
มักม่วน
ทีม กระเทยทีมเพื่อนสาวเรานี่แหละอยู่เป็นเพื่อนกันกับทีม ขี้เหล้าอยู่เป็นหมู่กันจนฮอดซอดแจ้งพู้นล่ะ แต่คันสิให้ผู้เฒ่าผู้โถมานั่งฟังนี่ เขาเจ้าบ่ฟังดอก เพราะว่าเขาเจ้าบ่จัก
เพราะว่าเขาก็จะ
ส่วนมากเขาเจ้าเบิ่งลิเกฮอดประมาณเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 เขาเจ้าก็กลับจั่งซี้นะ
แม่น บ่ได้สอดแจ้งคือบ้านเฮาเนาะ
ก็เป็นสำเนียงไทยแบบไทยอีหลีแหม ไทยแบบฉันบ่เคยเว้าลาวนั่นแหม คันว่ากรุงเทพฯก็ยัง เออ เอา ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า ความมหัศจรรย์ตอนแรกเนี่ยจะเกิดขึ้นกับสาวน้อยเพชรแพงบ่
อุ๋งอิ๋งจะสร้างความมหัศจรรย์ได้ไหม
แต่คิดว่าน่าจะสร้างอยู่นะ คิดว่าน่าจะไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะ
อ๋อ พี่น้อง คลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน ไว้เจอกันมื้อแลงเด้อ